สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าหลอนสยอง วันนี้เสนอเรื่องที่มีชื่อว่า ดื้อจนได้ไปอยู่กับมัน ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
เสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มจากใต้ถุนบ้านในยามค่ำคืน ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่สำหรับแม่ของเจต หนุ่มน้อยวัย 18 ปีผู้หลงใหลในความเร็ว และเสียงคำรามของมอเตอร์ไซค์คันโปรด ตั้งแต่เจตยังเป็นเด็ก แม่ก็มักจะย้ำเตือนเขาเสมอ เรื่องอันตรายของการขับขี่ประมาท ไม่ใช่แค่เพราะห่วงลูกชาย แต่ยังมีเรื่องเล่าขานจากคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านที่แม่ซึมซับมาตั้งแต่เล็ก "วันพระใหญ่ อย่าออกไปเตร็ดเตร่นอกบ้านนะลูก โดยเฉพาะถนนเปลี่ยวๆแถวชายป่า" เสียงของแม่มักจะแฝงไปด้วยความห่วงใยและหวาดหวั่นอย่างแท้จริง เจตจำได้ว่าครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว แม่เคยเล่าเรื่องหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ออกไปเที่ยวในคืนวันพระใหญ่แล้วหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย บ้างก็ว่าเจอดี บ้างก็ว่าถูกผีป่าเอาไปอยู่ด้วย เรื่องเล่าเหล่านั้นเคยทำให้เจตรู้สึกเย็นสันหลังวับวาบในวัยเด็ก แต่เมื่อโตขึ้น ความกลัวเหล่านั้นก็ถูกแทนที่ด้วยความฮึกเหิม ความบ้าบิ่น และคำท้าทายจากเพื่อนฝูง ชีวิตของเจตหมุนวนอยู่กับเสียงเครื่องยนต์ที่บิดสุดปลอก ความเร็วที่บดขยี้อะดรีนาลิน และถนนเปลี่ยวตอนกลางคืน ที่กลายเป็นสนามประลองความกล้าของเขาและเพื่อนๆในกลุ่ม แก๊งบิดผี พวกเขามีสมาชิก 5 คน เจตเป็นหัวหน้ากลุ่ม ส่วนต้นเพื่อนซี้ของเขาเป็นคนซ้อนท้ายคู่ใจที่บ้าบิ่นไม่แพ้กัน ทุกคืนวันพระใหญ่ โดยเฉพาะวันที่ดวงจันทร์เต็มดวงสว่างจ้า พวกเขามักจะแอบย่องออกจากบ้านเพื่อไปรวมตัวกันที่ซอยท้ายหมู่บ้าน มุ่งหน้าสู่เส้นทางสายโปรดแถวชายป่า ที่มีชื่อเรียกขานในหมู่พวกนักบิดด้วยความสยดสยองว่า โค้งร้อยศพ "ที่นี่มันมีอาถรรพ์จริง ๆ นะเว้ย" ต้นเคยพูดเสียงสั่นๆ หลังจากที่พวกเขาเห็นป้ายเตือนเก่าๆที่ผุพังจนแทบอ่านไม่ออกตรงโค้งนั้น มีคนเคยเล่าว่าตรงนี้มีคนตายไปเยอะมาก ตั้งแต่คนเฒ่าคนแก่ เด็กวัยรุ่น หรือแม้กระทั่งนักเรียน บางศพก็หาไม่เจอ บ้างก็เจอแบบเละเทะจนจำไม่ได้ เจตหัวเราะ "ไร้สาระ ก็แค่พวกมือใหม่ขับไม่แข็งเองนะสิ มึงคิดว่าพวกกูจะกลัวผีเหรอ ผีที่ไหนจะมาบิดคันเร่งแข่งกับกูได้" เสียงหัวเราะเยาะของพวกเขาดังไปทั่วชายป่า แต่ลึกๆแล้ว ต้นก็ยังรู้สึกไม่สบายใจทุกครั้งที่มาที่นี่ โดยเฉพาะในคืนวันพระใหญ่ คืนนั้นเป็นคืนวันพระใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ดวงจันทร์เต็มดวงสาดแสงสีนวลลงมาอาบไล้หมู่บ้าน แต่กลับไม่ได้ช่วยให้ความรู้สึกของแม่ดีขึ้นเลยแม้แต่น้อย เสียงเธอสั่นเครือกว่าทุกครั้งที่เคยเตือนเจต มือเหี่ยวย่นของแม่กุมมือลูกชายไว้แน่น อย่าออกไปคืนนี้เลยนะลูก แม่ขอร้อง มันไม่เหมือนคืนธรรมดาเลยจริงๆ คนเขาปล่อยของปล่อยผีกัน ใครแรงใส่ก็โดนของมันแรงกลับเข้าให้ ใบหน้าของแม่ซีดเซียว ดวงตาแดงก่ำราวกับเพิ่งผ่านการร้องไห้มา เจตเห็นแววตาของความหวาดกลัวอย่างแท้จริงจากแม่ เขาพยายามจะปัดมือแม่ออกแต่ก็ทำไม่ลง ความรู้สึกผิดเล็กๆ ผุดขึ้นมาในใจ แต่เสียงเรียกของความเร็วและความท้าทายจากเพื่อนฝูงมันดังกว่า แม่ ผมขับมาทุกคืนยังไม่เห็นผีที่ไหนมาบิดคันเร่งแข่งกับผมได้เลย ผมไม่ใช่พวกเด็กๆที่จะกลัวเรื่องงมงายแล้วนะ เขาตอบพร้อมรอยยิ้มเจื่อนๆที่พยายามจะปลอบโยนแม่ แต่แม่กลับไม่ได้สบายใจขึ้นเลย เวลา 21:30 นาที เจตสะพายเป้ พยายามย่องออกจากบ้านอย่างเงียบเชียบ เขาสัมผัสได้ถึงไอเย็นแปลกๆ ที่เริ่มปกคลุมรอบตัวเขา ราวกับสายลมที่พัดเอาความหนาวเหน็บจากที่ไหนสักแห่งมาสู่หมู่บ้าน เขาไปรวมตัวกันที่ซอยท้ายหมู่บ้าน มอเตอร์ไซค์5คันจอดเรียงราย แสงไฟหน้าส่องวูบวาบไปบนถนนมืดมิด เสียงเครื่องยนต์กระหึ่มเบาๆรอเวลาปลดหลอย ไอ้เจตมึงช้าชิบหาย เพื่อนคนหนึ่งแซว เออน่าก็แม่กูบ่นเป็นหมีกินผึ้งเลยกว่าจะออกมาได้ เจตหัวเราะกลบเกลื่อน แต่ในใจก็แอบคิดถึงสีหน้าหวาดกลัวของแม่ พวกเขาซ้อมแข่งรอบเล็กในเส้นทางเดิมเพื่อวอร์มอัพเครื่องยนต์และอุ่นเครื่องความบ้าคลั่งในตัวเอง หลังจากนั้นพวกเขาก็จอดพักในโพรงไม้แถบชายป่า ซึ่งเป็นที่ลับตาคน ต้นหยิบบุหรี่ขึ้นมาจุดสูบ ใบหน้าของเขาดูเคร่งเครียดกว่าปกติ คืนนี้อากาศมันแปลกๆว่าไอ้เจต ต้นพูดขึ้นมาท่ามกลางความเงียบ หมอกลงเร็วกว่าปกติเลยนะ เจตมองไปรอบๆ หมอกบางๆ เริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ จนเริ่มปกคลุมทัศนวิสัยบางส่วน คิดมากไปเองนะไอ้ต้น หรือมึงกลัวผี เจตแซว แต่ต้นก็ยังคงนิ่งเงียบ มองเข้าไปในความมืดที่ต้นไม้สูงใหญ่บดบัง
23:50 นาทีพวกเขาตัดสินใจเตรียมตัวกลับบ้าน เพราะหมอกเริ่มหนาขึ้นจนยากที่จะมองเห็นทาง ขณะกำลังขับรถช้าๆออกจากทางโพรง เจตสังเกตว่ามีหมอกขาวขุ่นลงมาปกคลุมถนน จนแทบมองไม่เห็นทางข้างหน้า เขาต้องเพ่งสายตาอย่างหนักเพื่อจับเส้นทาง แต่แล้ว สายตาก็จับได้ว่ามีรถมอเตอร์ไซค์อีก3คัน แสงไฟหน้าสลัวๆของพวกมันโผล่พ้นม่านหมอกออกมา ขี่ตามมาข้างหลังในระยะที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เจตขมวดคิ้ว ใครวะ มาบิดแถวนี้ด้วย หนึ่งในนั้นบิดเร่งเครื่องมาเทียบข้างเจตคนขับเป็นเด็กหนุ่มรูปร่างผอมแกร่ง อายุราว 17 ปี สวมเสื้อยืดสีดำ ซ้อนท้ายด้วยผู้หญิงผมยาวประบะ ใบหน้าของเธอหม่นคล้ำ จนแทบมองไม่เห็นเค้าโครง เจตมองหน้าอีกฝ่ายอย่างท้าทาย แต่ดวงตาของเด็กหนุ่มคนนั้นกลับไร้แวว และมีรอยยิ้มเย็นเฉียบ คล้ายรอยยิ้มของคนตายประดับอยู่ เด็กหนุ่มเอ่ยเสียงเรียบนิ่งเย็นเยือกราวกับกระแสลมหนาวที่แทรกผ่านม่านหมอกเข้ามา มึงแน่จริง แข่งกับกูไหม เจตหัวเราะลั่นในตอนแรก แต่เมื่อเห็นแววตาที่ว่างเปล่าของอีกฝ่าย เขาก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติบางอย่างที่วิ่งเข้าสู่เส้นประสาท ก็เอาดิ อย่าหนีตอนท้ายก็แล้วกัน เขาตอบรับคำท้าทายด้วยความบ้าบิ่นที่ยังคงเต็มเปี่ยม การแข่งเริ่มขึ้นท่ามกลางหมอกที่หนาขึ้นเรื่อยๆ จนแทบจะกลืนกินทุกสิ่ง พวกเขาวิ่งรถกันขึ้นเขา เส้นทางคดเคี้ยวเลี้ยวลดที่มีเหวอยู่ด้านหนึ่ง และป่าทึบอีกด้านหนึ่ง เสียงเครื่องยนต์คำรามลั่นป่า ราวกับสัตว์ร้ายที่กำลังต่อสู้กัน เจตบิดคันเร่งอย่างบ้าคลั่งเพื่อรักษาตำแหน่งนำหน้า แต่มอเตอร์ไซค์อีก3คันก็ยังคงตามติดมาไม่ห่าง ความรู้สึกกดดันถาโถมเข้ามาจนเหงื่อซึมตามแผ่นหลัง พอเริ่มจะไต่ถึงจุดสูงสุดของเขา เจตเห็นเด็กหนุ่มคนนั้นบิดมอเตอร์ไซค์อย่างคลั่ง เร่งความเร็วขึ้นมาประกบข้างเจตแบบหวิดเฉียดกัน จนแทบจะชนกันอยู่รอมร่อ ความมืดและหมอกทำให้ทัศนวิสัยย่ำแย่ แต่เสียงลมที่พัดผ่านก็ยังคงแววเอาเสียงหัวเราะเบาๆมาให้ได้ยิน เจตเหลือบไปมองหน้าคนข้างๆอย่างหงุดหงิด และทันใดนั้นเอง ภาพที่เขาเห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ใบหน้าของเด็กหนุ่มคนนั้นไม่มีหัว มีแต่ไหล่แหว่งๆกับคอที่กุด ผิวหนังซีดเผือดราวกับศพที่จมน้ำมานาน กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งในอากาศ ราวกับเพิ่งมีการเชือดเฉือนกันไปไม่นาน และหญิงสาวที่ซ้อนท้าย ใบหน้าของเธอแหว่งไปครึ่งซีก เนื้อเหวอะหวะ เลือดสีดำคล้ำไหลย้อยลงตามลำคอของเธออย่างสยดสยอง ดวงตาของเธอเบิกกว้างจ้องมองมาที่เขาอย่างไม่มีชีวิต เจสะดุ้งสุดตัวจนเกือบจะเสียหลัก มือสั่นแถวอย่างควบคุมไม่ได้ แต่สัญชาตญาณนักบิดเหมือนฝังแน่นอยู่ในทุกเสี้ยววินาทีของร่างกาย เขาพยายามบิดคันเร่งไม่หยุด แม้ว่าขาทั้งสองข้างจะแทบหมดเรี่ยวแรง เพื่อนที่ซ้อนท้ายต้น กรีดร้องลั่นว่า เจตเบรก เบรกโว้ย เบรกโว้ย เสียงของต้นขาดห้วงไปด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เบื้องหน้าคือโค้งร้อยศพที่มีป้ายเตือนสีจางจนแทบมองไม่เห็นทาง ผีมอเตอร์ไซค์ทั้งสามคัน เบี่ยงหลบไปอย่างรวดเร็วราวกับค้างคาวกลางคืน เจตพยายามเหยียบเบรกอย่างเต็มกำลัง แต่รถมอเตอร์ไซค์ของเขากลับลื่นไถลไปบนถนนที่ชุ่มด้วยหมอกและความชื้น ร่างของเขากระเด็นกระแทกกับต้นไม้ใหญ่ข้างทางอย่างจัง เสียงกระดูกลั่นดังกรอบแกรบ ความเจ็บปวดแล่นแปลบไปทั่วร่าง ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ของเขาพุ่งตกผาไปอีกฝั่ง พร้อมกับเสียงกระทบที่ดังสนั่น ตามด้วยความเงียบสงัดที่น่าขนพองสยองเกล้า
เจตนอนแน่นนิ่ง ความเจ็บปวดเริ่มลดลงจนกลายเป็นความชา ความมืดมิดปกคลุมทุกสิ่ง ราวกับกาลเวลาหยุดนิ่ง เมื่อค่อยๆลืมตาขึ้นมาอย่างเชื่องช้า ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้า คือร่างคนจำนวนมาก ยืนเรียงกันอยู่ริมทางโค้ง มีทั้งผู้ชาย ผู้หญิง วัยรุ่น เด็ก นักเรียน แต่ละคนมีบาดแผลน่าสยดสยองที่ยากจะบรรยาย บ้างไม่มีหัว บ้างเหลือเพียงครึ่งท่อน บ้างขาขาดเลือดไหลนอง บ้างไส้ทะลักออกมานอกร่าง ดวงตาของพวกเขาจ้องมองมาที่เจตอย่างว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่เจตไม่สามารถระบุได้ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ช้าๆ ชวนให้ขนลุกซู่ เจตพยายามขยับร่างกาย แต่กล้ามเนื้อทุกส่วนไม่ตอบสนอง ราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น จู่ๆ ผีหนุ่มไร้หัวคนเดิมก็เดินเข้ามาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าเขา พร้อมกับผีสาวที่คอหักบิดเป็นเกลียวซ้อนท้ายอยู่ พวกมันโน้มหน้าเข้ามาใกล้ๆ จนเจสัมผัสได้ถึงลมหายใจที่เย็นเฉียบ และกลิ่นอับชื้นคล้ายซากศพ พวกมันเอ่ยเสียงเบาหวิว แต่กลับดังชัดเจนในโสตประสาทของเจต มึงบิดรถเร็วดีนี่ มาบิดอยู่กับพวกกูไหม ตลอดไป ทันใดนั้น ร่างผีทั้งฝูงก็พุ่งเข้าหาเจตพร้อมกัน พวกมันยื่นแขนที่ซีดเสียวและบิดเบี้ยวออกมาจากความมืดมิด มือที่เย็นเฉียบสัมผัสลงบนร่างกายของเขา เจตกรีดร้องสุดเสียงด้วยความหวาดกลัว และเจ็บปวดที่แทรกซึมไปทั่วจิตวิญญาณ ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดดับไป เขาหมดสติไปในที่สุด ภาพตัดมาเช้าในวันรุ่งขึ้น แสงแดดยามเช้า สาดส่องลงมายังถนนที่ชื้นแฉะไปด้วยหมอกที่ยังไม่จางหาย เจ้าหน้าที่กู้ภัยและชาวบ้านมาถึงที่เกิดเหตุ พบเจตนอนสลบอยู่ริมทางข้างโค้งร้อยศพ สภาพร่างกายมีรอยฟกช้ำและบาดแผลเล็กน้อย รถมอเตอร์ไซค์ของเขาถูกดึงขึ้นมาจากก้นผา ในสภาพที่พังยับเยินจนจำเขาเดิมไม่ได้
ต้นเพื่อนของเขาเป็นคนแจ้งเหตุและเฝ้าอยู่ทั้งคืน ใบหน้าของเขาซีดเผือด ดวงตาแดงก่ำราวกับคนไม่ได้นอนมาหลายวัน "กูเห็นหมดเลย ไอ้เจตน์" ต้นพูดเสียงแหบพร่าด้วยความหวาดกลัว จนตัวสั่นเทิ้ม เมื่อกู้ภัยกำลังนำตัวเจตน์ขึ้นรถพยาบาล "มึงโดนล้อม ผีทั้งฝูงเลย มันยืนรอบตัวมึง แล้วกูก็เห็นมึงเดินไปกับมันด้วย มึงยิ้ม มึงหัวเราะ แต่ตัวมึงจริงๆ นอนแน่นิ่งอยู่ตรงนั้น กูไม่รู้ว่ามึงรอดมาได้ยังไง" คำพูดของต้นทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยและชาวบ้านที่ได้ยินพากันขนลุกซู่ เพื่อนอีกสามคนในกลุ่มที่ขับนำไปก่อนหน้านั้น ก็หายตัวตนไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครพบร่างของพวกเขาอีกเลย หลังจากเหตุการณ์นั้น เจตน์เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาเลิกขับรถไปเลย ไม่แตะต้องมอเตอร์ไซค์อีกแม้แต่น้อย ราวกับความเร็วได้กลายเป็นฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนเขาไปตลอดชีวิต เขาไม่สามารถทนอยู่ในหมู่บ้านที่มีเรื่องราวสยองขวัญเกิดขึ้นกับเขาได้อีกต่อไป จึงตัดสินใจย้ายออกจากหมู่บ้านไปเรียนต่อในตัวเมือง ไม่มีใครในหมู่บ้านพบเจอเขาอีกเลย เขาหายไปจากชีวิตของทุกคน ราวกับเรื่องราวทั้งหมดเป็นเพียงฝันร้าย แต่คนแถวนั้นเล่าให้ฟังว่า บางคืน โดยเฉพาะคืนวันพระใหญ่ จะมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งแล่นผ่านโค้งร้อยศพ เสียงเครื่องดังลั่นไปทั่วป่า และมีเสียงหัวเราะเบาๆ แว่วมาในสายลม เป็นเสียงหัวเราะที่ฟังดูคุ้นเคยอย่างน่าประหลาด ราวกับมันยังคงวนเวียนอยู่ ณ ที่นั้นตลอดไป
ถ้าเป็นเพื่อนเคยเจอประสบการณ์หลอนๆ ลองคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวหลอนๆ แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
ถ้าฟังคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ทิ้งคอมเมนต์ หรืออยากดูเรื่องยาว เราก็มีให้ดู กดเข้าไปที่ช่องเลยครับ มีเรื่องสนุก หลอนๆ รอคุณอยู่ กดเลยครับ กดเลย เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ขอบคุณครับ